ต้องเรียกว่าเป็นผลงานที่สุดยอด
สุดยอดผมอยากจะบอกว่าผมเข้าไปดูตอนหนึ่งแล้วก็หลายๆคนนะวันพ่อ ผมเข้าไปประโยคที่สองพี่นกสินใจครับ
น้ำตาไหลอันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริง
ขอเสียงตบมือกับพี่นกสินใจครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยต้องยกผลประโยชน์ให้กับผู้ประพันธ์หนึ่งผู้ประพันธ์เก่งมาก
สุดยอด
ครับสองผู้กำกับ
สุดยอด
พี่โมงสุดยอดมากและสิ่งที่สามคือนักแสดงครับ
ใช่ครับ พูดถึงพี่นกไปแล้วคนต่อไปที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นตัวนำเรื่องคนนี้เป็นตัวนำเรื่อง
ครับผมขอเสียงให้กับ มัดหมี่
มาสิ
ผมก็จะบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ครับคือเป็นละครเวทีเรื่องแรกของเขาด้วย
คนรัก
คือดูแล้วเรารู้สึกรัก
ใช่
ซึ้งไปกับแม่พลอยในยุควัยรุ่น
เรียกว่าอินเลยทีเดียว
ถูกต้อง in love ผมจะใช้คำว่า in love
สุดยอด
คนต่อไป
คนต่อไปดีกว่า
พูดถึงเดอะสตาร์กันดีกว่า
เดือดสตาร์
คนแรกครับผู้ชายหน้าไทย เสียงตบมือให้กับพี่อาร์เดอะสตาร์ครับ คนไปได้ คนต่อไปครับ
คนที่สองคนนี้ก็เก่งเหมือนกัน
โอ้โห
เขาเรียกว่าเป็นน้องใหม่มาแรงเลย
ครับขอเสียงให้กับ
ตูมตามครับ
ใครครับ
ตะกี้ไหนตูมตาม
อ๋อ
คนนี้สุดยอดเหมือนกัน
ใครครับ
เล่นได้น่ารักน่าชังมากเลยทีเดียว สิงโตครับ
คุณเปรม
คุณเปรม
แม่พลอยครับ ครับผมเราพูดถึงมัดหมี่ไปแล้ว พี่นกไปแล้ว
เรื่องนี้คุณเปรมขาดไม่ได้
ผมเห็นเขาแวบแรกผมเชื่อเลยเขาว่าเขาเป็นคุณเปรม ประโยคที่เขาพูดกับแม่พลอย ทำไมผู้ชายคนนี้รักผู้หญิงคนนี้ขนาดนี้
มันได้ใจมากพี่
ขอเสียงกับอาอุ้ยครับ ถึงแล้ว
ขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลย
คนนี้ครับเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ เสียงร้องเหมือนจิ้งหรีดเรไรยาม
เล่นละครเวทีเป็นครั้งแรก
ท่านผู้ชมครับขอเสียงตบมือให้กับ
พี่ตา
ครับก็นำทีมมาที่หน้าของกัน พี่อยากจะถามมากว่าน้องเขาเป็นคนยังไง
พูดถึงใต้
เป็นเด็กอายุ12ขวบ
เก่งไหมเก่งไหม
ร้องเพลงเพราะมากครับ
อ๋อ
แล้วก็เพลงเขามากเรื่องแรก
ละครเวทีละครเวทีครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
อ๋อสุดยอดขอบคุณมากจริงๆครับ
คนนึง คุณเป็นคนนึง
หนังเรื่องนี้คือเรื่องของคุณเปรมที่
เต้นเก่ง
อองซอน
ออมซอนที่ชื่อไก่ไง
จำได้อยู่ไก่เล่นหมูมังกรก็เล่น
ผมเล่นเป็นคุณเปรมพี่
เฮ้ย ที่เต้นพิ้วๆนั่นนะ เต้นพิ้วๆบุคลิกดีๆอบอุ่นอบอุ่นครับ
กันเหรอกันเหรอ
กันครับไม่ใช่ไก่ครับ
ท่านผู้ชมครับขอเสียงตบมือกับคอสตูมของเรื่องนี้ครับผม พอแล้ว
ไม่ชมน้องชายเหรอ
หยอกเล่น ล้อเล่นล้อเล่นดีใจมากๆที่ได้ไปดูแล้วก็ปลื้มมากๆเลยครับผมจากเห็นกันแบบบ้านนอกบ้านนอก แต่ว่า พอกันขึ้นไปบนเวทีแล้วเป็นคุณเปรมคือดูบุคลิกดีมากอบอุ่นดูแบบเขาแล้วปลื้มใจมากที่ได้อยู่ในยุคเดียวกับกันเดอะสตาร์ครับผม
ดีใจมาก
ครับผม ปีหน้าเราสองคนจะมุ่งมั่นทำผลงานให้คนดูมีความสุข
เรื่องแรกที่ได้เล่นด้วยกันนะครับ
เพื่อนแกสุดยอดครับ
ไอ้แก้ว
ผม ท่านผู้ชมครับผม โตโน่น้องชายของผมกันเดอะสตาร์ ฝากให้ฝากตัวด้วยครับผม